สวัสดีครับ DM 174จ่าสิบเอกนรินทร์ทรัพย์สิน ครับวันนี้วันที่ 2 กรกฎาคม ถือว่าเพิ่งจบ coursework นะครับสำหรับหลักสูตรการอบรมนายทหารประทวนเลื่อนฐานะ เป็นนายทหารสัญญาบัตรรุ่นที่ 48 วงเล็บออนไลน์ ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการเรียนออนไลน์ 100%นะครับแล้วก็ที่บอกว่าเป็น coursework เนี่ยเพราะว่ามันยังไม่จบหลักสูตรครับมันยังเหลือการฝึกปฏิบัติอีก ในช่วงของปลายเดือนสิงหานะครับหลักสูตรเนี้ยการอบรมออนไลน์ในช่วงแรกเนี่ยจะมีระยะเวลา 1 เดือน ก็ตั้งแต่ 1 กรกฎาคมถึง 30 กรกฎาคมคลิปนี้เลยจะมาเล่าความรู้สึกนะไม่ว่าจะเป็นข้อดีข้อเสียหรือปัญหาที่เราเจอในการอบรม ก็เพื่อเป็นการเล่าสู่กันฟังรวมถึงเป็นแนวทางให้กับผู้ที่จะเข้ารับการอบรมในรุ่นถัดไปนะครับกรณีที่สถานการณ์มันยังไม่ดีขึ้น แล้วท่านต้องมาอบรมออนไลน์ ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนนะครับว่าหลักสูตรอบรมเลื่อนฐานะเนี่ยถ้าเป็นการเรียนตามปกติเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการอบรมออนไลน์ เราจะต้องไปอบรมที่ศูนย์การทหารราบจังหวัดประจวบ แต่เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับการแพร่ระบาดมันหนักขึ้น มันส่งผลกระทบต่อหลักสูตร ซึ่งไม่ใช่หลักสูตรนี้หลักสูตรเดียวครับ มันแทบจะทุกหลักสูตรในประเทศไทย รวมถึงหลักสูตรของทางพลเรือนด้วยทำให้ทางหลักสูตรเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเป็นการอบรมการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์ ซึ่งตอนแรกก็คิดในใจนะว่ามันจะทำยังไง เราจะเรียนรู้เรื่องไหมเราจะเข้าใจไหม แต่พอได้สัมผัสครับต้องยอมรับเลยว่ามันเป็นการเรียนการสอนที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูข้อดีกันเลยครับ มุมมองนี้นะครับเป็นมุมมองส่วนตัวไม่มีความเกี่ยวข้องกับหลักสูตรนะครับ เพราะถือว่าเราเป็นผู้เข้ารับการอบรมนะครับก็จะเป็นบรรยากาศเป็นความรู้สึกตรงที่เราได้รับจากการอบรมครั้งนี้ ข้อดีอันดับแรกปลอดภัยนะครับเนื่องจากเป็นการอบรมออนไลน์ เราไม่ได้ออกไปไหน ไม่ได้ออกไปสัมผัสผู้คนพบปะคนมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ดังนั้นการเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเนี่ยเป็นอะไรที่ปลอดภัยที่สุดละ ข้อดีถัดมานะครับคือในเรื่องของคุณภาพการเรียน ตอนแรกก็ตั้งธงไว้ก่อนเลยว่าเรียนออนไลน์เนี่ยเราจะเรียนรู้เรื่องไหม แต่พอได้ลองสัมผัสนะครับ อันนี้ต้องชื่นชมหลักสูตรเลย หลักสูตรเนี่ยกำหนดระบบไว้ดีมากนะครับรวมถึงเครื่องมือที่ใช้ไม่ว่าจะเป็น Zoom Meeting หรือ YouTube ต้องบอกว่ามันเป็นการเรียนการสอนที่แทบไม่แตกต่างกับการเรียนในห้องเรียนปกตินะครับหลาย ๆ อย่างอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำอย่างบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเรียนในห้องเรียนปกติเนี่ยอาจารย์จะต้องมาเสียเวลาเขียนกระดาน แต่พอเรียนแบบออนไลน์เนี่ยอาจารย์ share screen มาเลยนะครับขึ้นสไลด์หรืออาจารย์บางท่านเนี่ยใช้ iPad สามารถเขียนอธิบาย เขียนคอมเมนต์รวมถึงการตอบปัญหาซักถามต่างๆนะครับ นักเรียนสามารถถามตอบกับอาจารย์ได้แบบปกติ เวลาเราไม่เข้าใจตรงไหนช่วงอาจารย์ถามก็สามารถยกมือสอบถามกับอาจารย์ผู้สอนได้ รวมไปถึงอาจารย์หลาย ๆ ท่านเนี่ยก่อนมาสอนมีการเตรียมตัวมากขึ้นกว่าเดิม เนื่องจากมันไม่ใช่การเรียนปกติ มันเป็นการเรียนออนไลน์ อาจารย์ก็จะมีการเตรียมเครื่องมือ เตรียมสื่อที่ใช้ในการสอน ต้องบอกว่าแทบจะมากกว่าการเรียนปกติเลยก็ว่าได้ ข้อดีถัดมาคือมันสามารถเรียนที่ไหนก็ได้ เพียงแค่เรามีอินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือไม่ว่าจะเป็น iPad สมาร์ทโฟน เราก็สามารถเรียนออนไลน์ได้ ไม่เสียเวลาในการเดินทาง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องปฏิบัติตามที่หลักสูตรกำหนด เช่น วันไหนเราเข้าซูมเนี่ยเราก็ต้องนั่งหน้าจอ แต่งตัวให้เรียบร้อยแบบตามที่ทางหลักสูตรกำหนด เสื้อผ้าหน้าผม ตรงนี้นะครับก็ต้องปฏิบัติตามที่หลักสูตรกำหนด ข้อดีต่อมานะครับก็คือในเรื่องของการประเมินผล เนื่องจากมันเป็นการเรียนออนไลน์สอบออนไลน์ เราก็จะรู้ผลคะแนนในทันทีเลยเมื่อเราสอบเสร็จให้เราเนี่ยรู้ว่าเราเข้าใจในเนื้อหารายวิชานี้มากน้อยแค่ไหน แต่ในส่วนตรงนี้มันก็อาจจะเป็นการประเมินในเรื่องของความรู้นะครับ เรื่องของทักษะการปฏิบัติเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ข้อดีอีกเรื่องหนึ่งครับ เราสามารถมาเรียนทบทวนย้อนหลังได้ เนื่องจากมันมีการบันทึกวิดีโอที่อาจารย์สอนไว้นะอย่างวันนั้นเนี่ยอาจารย์อาจจะพูดไวไป เราตามไม่ทัน หรือสมาธิเราหลุด หรือผู้บัญชามอบภารกิจ หรือแม้กระทั่งแต่ฝนตกเน็ตหลุดเน็ตสะดุดอะไรอย่างเงี้ย เราตามเพื่อนไม่ทัน เราก็สามารถมาเรียนทบทวนย้อนหลัง หรือเราเรียนไปแล้ว แล้วเราเกิดลืมเนื้อหาตรงนี้ เราก็สามารถกลับมาเปิดย้อนหลังทบทวนตรงนี้ได้ คิดว่าตรงนี้เป็นข้อดีที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับการเรียนออนไลน์ พูดถึงข้อดีไปแล้วทีนี้มาดูข้อเสียกันบ้างครับ ข้อเสียอันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของ connection จริงๆ หลักสูตรนี้เราจะต้องเจอเพื่อนใหม่ๆพันกว่าคน มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากนะครับกับเพื่อนใหม่พันกว่าคน แต่พอเรามาเรียนออนไลน์เนี้ยเราใช้คำว่าเราไม่เจอเพื่อนเลย เจอก็จริงนะครับ แต่มันเป็นการเจอแบบหน้าจอแบบเนี้ยคุยกันหน้าจอมีปฏิสัมพันธ์หน้าจอ เราไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์แบบไปฝึกด้วยกัน ไปรับประทานอาหารด้วยกัน ไปเหนื่อยด้วยกัน ไปโดนครูแดกด้วยกัน เรื่องเล่าตรงนี้มันก็จะขาดหายไปนะความรู้สึกบรรยากาศตรงนี้มันก็จะขาดหายไป ก็หวังอยู่นะครับว่าสิ้นเดือนสิงหาเนี้ยเราจะต้องมีโอกาสไปฝึกที่ศูนย์การทหารราบด้วยกัน ข้อเสียต่อมานะครับก็คือในเรื่องของความยุ่งยากในการเข้าระบบครับตรงนี้อาจจะเป็นแค่ในช่วงของแรกๆนะครับซึ่งการเข้าระบบเนี่ยจะต้องมีการล็อกอินใส่รหัสพิมพ์รหัสผ่านเข้าไปเช็คนู่นเช็คนี่เช็คนั่น มันก็จะยุ่งยากนิดหนึ่งในช่วงแรกๆแต่พอผ่านไปสักสัปดาห์2สัปดาห์เนี่ยมันก็เริ่มปรับตัวได้ แต่ก็ยอมรับอยู่ว่าใครที่ไม่เคยเลยเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะยากนิดนึง ต่อมาก็คือในเรื่องของการสอบครับ เนื่องจากมันเป็นการสอบออนไลน์เนี่ยมันก็จะจำกัดในเรื่องของเวลา อย่างเช่น ข้อสอบ 50 ข้อ มีเวลาทำ1ชั่วโมง ดังนั้นใน 1 ชั่วโมงนี้คุณจะสมาธิหลุดเลยไม่ได้ เพราะถ้าหลุดเนี่ยตามไม่ทัน หรือถ้าอินเทอร์เน็ตช้าอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรตรงนี้นะครับคุณก็จะเสียสิทธิ์ตรงนั้นไปเลย เมื่อกี้พูดถึงในเรื่องของสมาธิ สมาธิเนี่ยมันมีผลมากนะครับในเรื่องของความตั้งใจในการเรียนออนไลน์ เพราะว่าเราเรียนอยู่ที่บ้านนะครับมันก็เป็นบรรยากาศในบ้านของเรา นั่งเรียนเฉยๆ บางทีเราก็อยากลุกไปทำนู่นทำนี่ อยากไปเล่นกับแมวบ้าง อยากไปกินขนมบ้าง ตรงนี้เราก็ทำได้นะครับสำหรับใครที่มีสมาธิดีๆนะครับ ตรงส่วนนี้ก็อาจจะไม่มีผลนะครับ ข้อเสียอีกเรื่องหนึ่งก็คือมันเกมบ่อยครับ อย่าลืมว่าเราเรียนออนไลน์เนี่ยภาพในหน้าจอเนี่ยไม่เห็นชัด และใต้ภาพของเราเนี่ยก็มีทั้งรหัสมีทั้งชื่อนามสกุล ครูปกครองเนี่ยเขารอแคปหน้าจอเราอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นคุณลุกออกจากที่นั่ง จอดำแอบกินขนมนะครับตรวจเครื่องแต่งกาย อุปกรณ์การเรียนไม่พร้อมครูปกครองเขารอแคปหน้าจออยู่แล้ว หรือบางทีเพื่อนรับโทรศัพท์ ลืมปิดไมโครโฟน การเรียนการสอนอยู่เสียงไมค์ดัง ลืมปิดไมค์ตรงนี้เราก็ต้องระมัดระวังตัวเองพอสมควรครับ ทีนี้มาพูดถึงปัญหานะครับระหว่างที่เรียนออนไลน์เจอปัญหาอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตครับ ตรงนี้นะครับผู้เข้ารับการอบรมอาจจะต้องยอมลงทุนนิดนึงนะครับควักกระเป๋านิดนึง เพื่อให้ได้สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่แรงขึ้นเสถียรขึ้น เพราะว่ามันเรียนออนไลน์ครับมันจำเป็นมากในการใช้อินเทอร์เน็ตที่เสถียรนะครับหรือบางครั้งเรามีเหตุสุดวิสัยเนี่ยฝนตกฟ้าผ่าเนี่ยมันก็อาจจะมีการสะดุดอะไรบ้างตรงนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดเนื้อหาตรงไหนเราไม่เข้าใจ เราสามารถมาเรียนย้อนหลังได้นะครับรวมไปถึงในเรื่องของอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพเสียงไมโครโฟนนะครับตรงนี้ก็ต้องเตรียมให้ดี อย่างเราเองเนี่ยมีปัญหาอยู่วันหนึ่งเรียนไปสักพักหนึ่งคอมพิวเตอร์เกเรกล้องมีปัญหา ก็ต้องรีบในการหาอุปกรณ์มาเปลี่ยน ปัญหาอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือผู้บังคับบัญชาไม่เข้าใจว่าเราเนี่ยกำลังเรียนออนไลน์อยู่ จริงอยู่นะครับเราส่งชื่อไปฝึกศึกษา แต่การปฏิบัติจริงเนี่ยเรายังอยู่ในที่ตั้งปกติ มันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้บัญชาเห็นเราอยู่เนี่ยจะไม่เรียกใช้งานเรา อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ตลกมาก อย่างเดือนกรกฎาเนี่ยเรามีชื่อเรียน แต่ก็ยังจัดชื่อเราเข้าเวรนะครับ เดือนกรกฎาเข้าเวรไป 3 วัน ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ตลกพอสมควร เล่าไปเล่ามาคลิปนี้ก็ใช้เวลาพอสมควร อันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อเสีย แล้วก็ปัญหาในการอบรมออนไลน์นะครับ ที่เราได้สัมผัสมากับตัวเอง เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยจะมาพูดถึงความรู้สึกกับเพื่อนๆ บรรยากาศของเพื่อนๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเพื่อนๆกลุ่มเราเนี่ยน่ารักมาก จะเป็นยังไงฝากติดตามคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ